One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับอีแต๋นอู่โชคอนันต์รถเกษตรไทยแลนด์ชัยภูมิค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวรถอีแตนอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่เราพร้อมที่จะส่งมอบกันให้กับทางลูกค้านะคะ ที่อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิของเรานี่เองนะคะสำหรับคันนี้นะคะ number ศูนย์เจ็ดเก้านะคะทับหกสามนะคะ ก็เตรียมส่งมอบก่อนปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เร่งมือกันทุกๆคันทุกๆคิวกันเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวรุ่นบรรทุกไม่เกิน สิบสอง ตันนะคะ ระบบช่วงล่างของเขาก็จะเป็นคานหน้านะคะเพลาท้าย อีซู หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ เกียร์ลูกหน้าเป็นของ อีซู เอล ฝาใหญ่นะคะ แล้วก็ชุดเกียร์ slow นะคะของนิสสันค่ะ ชุดกระบอก dump สี่ตันยกได้ที่ไม่เกิน สิบสอง ตันนะคะโครงคัสซีเหล็กรางน้ำขนาด หก นิ้วนะคะ พร้อมดามซับด้านในยิงยาวไปจนถึงด้านหน้ากันเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมในส่วนของสเปคช่วงล่างกันใกล้ๆนะคะ ตัวแหนบหน้านะคะ เรามีการเสริมนะคะให้อีกที่หนึ่งชั้นเลยนะคะ เพื่อที่จะให้รับน้ำหนักได้ดียิ่งขึ้นนะคะ เกียร์ อีซู เอล นะคะ สโลนิสสันค่ะ ตัวโช้คใช้โช้คใหม่ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ คัสซีนะคะ เรายิงซับด้านในนะคะ ยาวไปจนถึงใต้ที่นั่งกันเลยนะคะ เพื่อที่จะช่วยให้เวลาเราดัมนะ ยกดัมขึ้นยกดัมลงนะคะ จะช่วย save นะคะ ได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ คันนี้ก็จะมีขนาดของตัวถังนะคะ กว้างอยู่ที่ สอง เมตรนะคะ ยาวอยู่ที่ สามเมตรหกสิบความสูงอยู่ที่ หนึ่งเมตรห้าสิบ นะคะ เป็นกระบะอลูมิเนียมค่ะ บันไดแบบสแตนเลสนะคะ อันนี้เป็นชุดแต่งที่เราเสริมเพิ่มเติมมานะคะ เป็นออปชั่นการตกแต่งนะคะ ที่จุดบุหรี่นะคะ เรียบร้อยเลยนะคะ เก็บสีให้สวยงามนะคะ อันนี้เป็นสีเขียวแบบเขียวมุกนะคะ ขากระจกแบบสแตนเลสค่ะ สำหรับตัวเครื่องนะคะ เป็นเครื่อง อีซู แปดสิบแปด นะคะ หม้อน้ำใหม่ค่ะ ไดชาร์จไดสตาร์ทของใหม่นะคะ ราวด้านหน้าสแตนเลสค่ะ หมวกด้านบนนะคะ เป็นแบบสแตนเลสเช่นเดียวกันค่ะ พร้อมชุดกระจกนาซานะคะ แล้วก็กระจก อะคริลิกนะคะ กันแมลงได้ดีนะคะ รุ่นนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะคะ แต่ว่าวางเครื่องยนต์นะ จะบวกเพิ่มไปที่ สองหมื่น ตกราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทนะคะ สำหรับท่านใดที่มีความสนใจสามารถที่จะสอบถามข้อมูลกันได้นะคะ หรือใครต้องการที่อยากได้ใบเสนอราคาเข้าไปยื่นขอสินเชื่อกับทางธกสนะคะ ทางทีมงานก็สามารถที่จะจัดส่งให้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของเรื่องบริการหลังการขายรถมีปัญหาเราบริการ service ให้ถึงที่นะคะ ไม่ต้องกลัวเลยออกรถจากโชคอนันต์นะคะ เราดูแลกันอย่างดีเลยนะคะ ฝากติดตามอีกหนึ่งผลงานนะคะของอีแตนอูโชคอนันต์รถเกษตรไทยแลนด์ชัยภูมิกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ